สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดกับพามา ออกมาทางนอกเนาะค่ะเนาะ มาชมบรรยากาศสวยๆ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขกัน ในเรื่องสูตรนะคะ มันอากาศดี มันมีแดด ก็เลยพาออกมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆ ข้างหลังแอดนะคะเนาะ มันก็จะมีพระแม่มาลี แต่ว่าเสียงดังซะเหลือเกิน เพราะว่าเขาทำความสะอาด parking ไหมคะ parking สำหรับอันจอดรถ อื้อ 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 ซ่างมันเถาะ เฮาบ่ต้องไปสนใจ ย่างสู้แดด เดี๋ยวแอดสิให้ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขก็มันก็เป็นสูตรคือเก่าล่ะค่ะ สูตรของงวดที่วันที่ 16 ธันวา 2563 นะคะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งชมวิวจักหน่อยกันเนาะ เดี๋ยวแอดสิพา แอดสิให้ตัวเลข พระแม่ เขาเจ้าเอิ้นว่าพระแม่มาลี เพราะว่าหน้าหนาวนี่บ่มีคนดอกค่ะ นี่ อันพื้นข้างหลังก็สิเป็น parking สำหรับจอดรถ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนนี่ โอ้ แต่ประเทศใดประเทศใดก็มาค่ะ เที่ยวกันมานึ่งถึงเถิดนะคะ โอ้ เสียงมันรบกวน มันดังบ่ค่ะ เดี๋ยวแอดหาอันนั่นกัน เพราะว่าจริงๆ แล้วเฮ็ดอยู่ในบ้านก็ได้ค่ะ เฮ็ดคลิปอะ แต่ว่าแอดว่ามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบอะ แอดว่ามันก็ดี เพราะว่าไทบ้านเฮาก็สิได้เห็น อ๋อ ฝรั่งเศสเมืองนี้เป็นจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเฮาก็สิได้เบิ่งได้เห็นภูมิทัศน์ของต่างประเทศที่แบบว่าเฮาบ่เคยเห็นจั่งซี้แหมค่ะ เนี่ย เห็นบ่ ภูเขา เมืองนี้มันสิเป็นภูเขารอบๆ นะคะ แล้วก็ยามนั้นน่ะ หน้าร้อนนี่ โอ้ย งาม คนก็สิมาเที่ยว จากอเมริกา เยอรมัน เบลเยียม สเปน อิตาลี โอ้ เขามากันเบิดล่ะค่ะ มาเที่ยว เพราะมันอยู่ใกล้ พวกอังกฤษ พวกฮอลแลนด์ พวกพวกนี้เขาก็สิมา เพราะว่ามันอยู่ในโซนยุโรปนะคะ นั่น เห็นบ่ เริ่มมือสั่นแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดสิเอาตัวเลขให้นะคะ รู้สึกว่ามันคงสิทำงานอีกโดนนะคะนะ เดี๋ยวแอดหาที่กัน พอดีแอดเข้าห้องน้ำมาหั่น เดี๋ยวเฮาย่างหาพื้นที่กัน เพราะว่าเขาทำความสะอาด อัน อิหยังก็พื้นที่เขาใช้เครื่องปั่น วื้อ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 ของมันนั่นล่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดย่างกัน ย่างหามุม เอ๊ะ สิเอามุมใดดีน้อ คือมืดแท้น้อเนาะ อันที่อยู่หั่นก็เสียงดัง เพราะว่าช่วงนี้อะ ถ้าหน้าสิเข้าหน้าหนาว พวกทำงานน่ะ มันก็ทำงานกันไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหน้าร้อนน่ะ โอ้ย ยามมื้อเช้า มันใช้เครื่อง คนกำลังนอนแสบๆ มันมา อันอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ กำลังนอนแสบๆ นี่แหม มาดังวื้นวื้นวื้นแต่ 7 โมงแหม คนแฮ่งตื่นสาย <laughs> บอกไปก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ วิถี มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านนอกมันก็สำบาย มัก คิดฮอดประเทศไทย กลับบ้าน เดี๋ยวแอดมามุมนี้เด้อบาดนี้ กำลังย่างมาหม่องเลบาดอง ยามนั้นน่ะฮ้อน เขาก็สิมีเรือคายัก เขาก็สิมานั่น เดี๋ยวเขาก็ย่างย่างย่าง แล้วเราก็เดินนะคะ <laughs> กำลังย่างลง โอ้ย มันหนาวเด้ ผู้ใดบ่ฮู้อะ ก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าพวกที่เมียฝรั่งที่เขาเจ้ามาอยู่ต่างประเทศ เขาเจ้าสิฮู้ดอก ว่าหน้าหนาวมันเป็นจั่งใด <laughs> ฝรั่งประเทศนี่หนาวกันตลอดนี่ค่ะ ก็สิมีเลบาดองหม่องนี่ล่ะ สิมีเรือคายัก เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งพุ้น โอ้ โทษ สิมีอัน เห็นบ่ ที่เขามีอันนั้นนี่ ช่วงนี้หน้าหนาว เขาเอาน้ำไปเฮ็ดไฟล่ะค่ะ ช่วงมาลอยกระทงก็มานี่ล่ะ ครอบครัว กับสามีกับลูก ก็มาลอยกระทงกันอยู่นี่ คืออยู่นี่ ผู้ใดบ่ลอยก็ซ่างหัวมัน แต่ดิฉันเนี่ย กับลูกกับผัวต้องมาลอยค่ะ ลอยซุปี ลอยกระทงของบ้านเฮาอะ ก็ต้องมาลอย บ่ลอยบ่ได้ เพราะว่า โอ๊ย เสียงเบาไปบ่เนาะ บ่ลอยบ่ได้ เพราะว่าเฮาเป็นคนไทย หยังบ่หยังก็ซ่าง ต้องนับถือศาสนาพุทธ คุณสามีก็ดีดีเด้อค่ะ ลาวนับถือ ลาวก็เชื่อในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮา ลาวก็ดีดี บ่กินบ่เล่นบ่เที่ยวบ่เจ้าชู้ โอเค เดี๋ยวแอดสิให้ตัวเลขแล้วกัน คาแต่ฝอยเรื่องของเจ้าของ เดี๋ยวเบิ่งวิวนิดนึง เห็นบ่คะ สวยไหม มันมืดหน่อยนะคะ มันมืดแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็สิ ถ้านั่นน่ะ เขาปล่อยน้ำลงมา เพราะว่าอยู่นี่มัน โอ้ มันหลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวแอดสิค่อยเฮ็ดคลิปไปละกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เฮาสิเว้ากันเรื่องตัวเลข เพราะว่าส่วนมากคนก็สนใจเรื่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขน่ะ จะมีประมาณ มีห้าชุด ให้เฮาพิจารณาซ้อมกันเอา <laughs> พิจารณากันเอาเนาะค่ะเนาะว่า แอดสิให้มื้อละคลิป มื้อละ เขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ มันสิมีสูตรหนึ่ง มันสิมีสี่ชุดนะคะนะ สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งสิมีสี่ชุด แต่ว่าก็อย่าฟ้าวซื้อเด้อค่ะเด้อ แค่แคปหน้าจอไว้ก่อนละกัน แคปหน้าจอไว้ก่อน เอ๊ะ เอาไปนอนเสี่ยงนอนฝันเบิ่งว่า เอ๊ะ ถ้าฝันดีก็จั่งซื้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสูตรก็คือสูตรอะค่ะ ถ้าเฮาจับถืกจับได้ก็คือเฮาโชคดี มันก็แล้วแต่ดวงนำว่าเฮา โอ้ แต่ขนาดแอดอะเฮ็ดบุญอันนั้นนี่ก็คือถ้าช่วงมันเฮาดวงบ่ดีก็คือเฮาก็จับบ่ถืกจุด ช่วงห้างวดที่ผ่านมาที่แอดถืกอะ ก็คือถืกนำสูตรนี่ล่ะ แต่ว่าก็เทิงเป็นดวงนำ ดวงเฮาดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงดวงเฮาบ่ดีก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าแอดคิดว่า งวดนี้ล่ะ คิดว่าเพื่อนๆในแฟน FC แฟนช่องน่าสิมีคนใดคนหนึ่งถืกสามตัวตรงอยู่นะ คิดว่าในเซนส์บอกว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโอเค แอดก็ฝอยมาโดนแล้ว หาหม่องนั่งกัน สินั่งไสน้อบาดนี้เนาะ เดี๋ยวสิเอาตัวเลขโชว์ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ แล้วเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะเกินว่าตัวเลขที่ได้มามันเข้าบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นแอดสิลงให้อีกมื้อละ มันรวมทั้งเบิดมันมีห้าเนาะค่ะเนาะ แอดสิให้มื้อ ขอโทษที แอดสิให้มื้อละคลิป แล้วก็ให้ FC แฟนช่องเอาไปเสี่ยงเบิ่ง แล้วแต่ดวง อันนี้คืองวดนี้สิให้แล้วแต่ดวง ถ้าผู้ใดดวงดีก็คือได้ ถ้าผู้ใดดวงบ่ดีก็คืออย่าโทษกันนะคะนะ ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย เพราะว่าดวงไผดวงมัน แอดก็พลาดไปแล้วสามงวด ทั้งๆที่เลขสูตรของแอดบ่เคยพลาด เข้าตลอด แต่ว่าแอดก็บ่มีดวงเอง คือบุญ บุญที่สร้าง บุญที่เฮ็ด ก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงของเวลาของดวง มันก็ คนเฮาถ้าเกิดว่าสิถืกทุกงวดหลายมันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ มันก็มีแนวหั้นล่ะ ก็จักสิว่าจั่งใด โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดสิเอาตัวเลขโชว์ให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นแอดสิลงให้มื้อละคลิปเนาะค่ะเนาะ มีแค่ห้าชุดแค่นั้น แล้วก็เพื่อนๆ FC แฟนช่องก็เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้เอาชุดตัวเลขชุดแรกไปก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ เอ๊ะ มันกลับกันบ่ ตัวเลขมันกลับบ่คะเนี่ย มันกลับบ่ นี่ค่ะ ชุดตัวเลข ชุดแรกนะคะเนาะ แอดก็บ่ฮู้ดอก มันกลับกันบ่ 98 67 10 เอาไปจับกัน กลับกันเบิ่ง เอ๊ะ รู้สึกว่าตัวเลขมันสิกลับเนาะค่ะเนาะ สิกลับอีกบ่นี่ค่ะ ไปแล้ว เพราะว่าแอดบ่ได้เอาสอเมจิกมา แต่ละเห็นหงบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอเอา แล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ไปเสี่ยงฝันลองเบิ่ง กะถ้าได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแอดก็แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เฮาต้องใช้พิจารณาเอาว่า เฮาสิซื้อแล้วบาดนี้ เฮาสมควรที่สิลงทุนบ่ เพราะว่าทุกการเสี่ยงคือการลงทุน อีหยังมันก็เสี่ยงอะ ทุกการลงทุนคือการเสี่ยง มันก็เสี่ยง เพราะว่า ก็จักสิว่าจั่งใด เว้าไปก็สิคือจั่งเฮาแก้โต แต่จริงๆ แล้วมันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปโทษอิหยังก็ได้ บ่ได้ดอก เพราะว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อเลข มันก็คือการเสี่ยงดวงอะค่ะ ก็คือจั่งพวกเล่นการพนัน แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ มันผิดศีลข้อห้าบ่น้อ แต่ว่าก็ซ่างมันเถาะ เฮาซื้อ เฮาก็ แอดก็บ่ฮู้จักแนวสิเว้าดอก เพราะว่าแอดก็บ่สามารถที่สิไปสอนไผได้ เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแบบใด เพราะว่าวิถีชีวิตของคนเฮามันบ่คือกัน ต่างคนก็ต่างมีความคิด ต่างคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ผู้ลางคนก็บ่เชื่อ ผู้ลางคนก็เชื่อว่า บาปกรรมมีจริง ผู้ลางคนก็ โอ๊ย กูบ่เชื่อดอก ก็แล้วแต่ เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิบังคับจิตใจของคนได้ว่า เจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อ ไม่ใช่เลย เพราะว่าเฮาเกิดมาเป็นคน ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแล้ว สัตว์ประเสริฐ แต่ว่าคาลางคน คำว่าสัตว์ประเสริฐก็ยังบ่ดีส่ำสัตว์เดรัจฉานนะคะนะ แอดก็บ่สามารถที่สิไปบังคับจิตใจผู้ใดได้ว่า โอ้ ต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อ ก็แค่ว่า ขอแค่ว่าถ้าคนที่คิดว่าทำดีแล้วได้ดี คาลางเทื่อความดีที่เฮาเฮ็ดมันอาจสิช้า เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าแต่ภพภูมิชาติก่อนเฮา เฮาสร้างกรรมอิหยังไว้แหน่ บุญหลายแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วบาดนี้ เป็นหยัง อู้ ผู้ลางคนก็ว่า เป็นหยังเฮ็ดดีแล้ว เป็นหยังคือบ่ได้ดี เป็นหยังเฮ็ดแล้ว เป็นหยังคือบ่มีโชคบ่มีลาภ เฮาบ่สามารถฮู้เลยเด้ว่า ชาติก่อนที่แล้ว ภพภูมิที่แล้ว เจ้าสร้างกรรมอิหยังมา แล้วเจ้าเกิดมาชาตินี้ ก็แค่เจ้าได้เกิดมาใช้กรรม หรือว่าเจ้าเกิดมา มารับกรรมดี ก็แค่นั้น คือเฮาบ่สามารถที่สิไปเว้าก็ได้เลยว่า ผู้ใดเกิดมาแบบใด ชีวิตเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปพิจารณากันเอาเอง เพราะว่าแอดก็บ่สามารถที่สิไปเว้าได้ว่า อ๋อ แม่นเจ้าบ่ถืก โอ้ เจ้าบอกว่าเจ้าเฮ็ดบุญ เจ้าสร้างบุญ สร้างกุศลมา แต่ว่าเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญ เป็นหยังคือบ่ได้รับ โอ้ เฮ็ดบุญได้บาป มันบ่แม่น บ่มีดอกค่ะ คาลางคน โอ๊ย แอดก็สิเว้าไปก็สิว่า โอ้ เอา คือเว้ามาลามจามจา แม่นค่ะ เว้ามาลามจามจา คือเว้าให้ได้คิดว่า คนเฮาเกิดมาเป็นหยัง ผู้ลางคนเกิดมาคือจั่งเกิดมารับ เกิดมาลำบากตรากตรำเป็นนั่นนี่ เพราะว่าเขาเจ้าเกิดมาเพื่อใช้กรรม ผู้ลางคนเกิดมาเป็นหยังคือจั่ง โอ้ย มีอยู่มีกิน มีสำบาย บ่ต้องเฮ็ดเวียกก็ได้มีเงินมีทอง เป็นหยังผู้ลางคนคือจั่งอันนั้น ก็คือกรรมไผกรรมมันนะคะเนาะ กัมมุนา วัตตติ โลโก เอา เป็นหยังคือจั่งแอดคือจั่งมาเว้าเรื่องอัน เรื่องกรรมเรื่องเวร อันนี้แอดเว้าถึงว่า ใน ในเรื่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะ มันก็รวมกันไปเบิดนั่นล่ะ มันก็อยู่กับดวง อยู่กับบุญวาสนา ผู้ลางคนบ่เฮ็ดบุญบ่ใส่บาตร เข้ามามีแต่อยากถูกอยากได้ มันก็ เจ้าอยากถูกเจ้าอยากได้ โอเค ความอยากได้ของคนน่ะ มันมีซุคนล่ะค่ะ ผู้ใดก็อยากรวย อยากมี อยากได้คือกันซุคน แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดหยังมาแหน่ ถ้าคนบ่คิดถึงว่า โอ๊ย แอดก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เฮาสิไปสอนไผก็บ่ได้ดอกค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคนเนาะค่ะเนาะ ว่าเขาเจ้าสิคิดแบบใดเนาะค่ะ ผู้ลางคนเกิดมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่ก็ทุกข์จนฮอดมื้อตาย ผู้ลางคนตอนทุกข์ ตอนน้อยๆ ทุกข์ยากปากหมอง พออายุกลางคน แล้วก็เริ่มดีได้ไปได้ อันนั้นมันก็อยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือกัน ผู้ลางคนก็สำบายแต่น้อย เฒ่ามาใหญ่มาก็สำบาย เดี๋ยวคลิปหน้าแอดสิมาเว้าวิถีชีวิตของแอดให้ฟังว่า วิถีชีวิตของแอดเป็นจั่งใด เพราะว่าแอดน่ะ เกิดมาตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่ก็สำบายมาตลอด ชีวิตนี้บ่เคยลำบาก แต่ว่าก็บ่ทันได้ถึงกับว่าขนาดรวยล้นฟ้า เกิดมาจากชีวิตชาวไร่ชาวนานี่แหละ อีพ่ออีแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา บ่แม่นชาวไร่ชาวนาดอก ก็มีธุรกิจรถบัสล่ะแต่กี้ แล้วบาดนี้แอดก็ได้เรียนหนังสือสูงๆ สำบายมาตลอดล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะ แม่นเฮาเกิดมาในท้องพ่อท้องแม่นี่ ท้องพ่อท้องแม่นี่เพิ่นพาเฮาดีเฮาได้ แต่ว่าคนในครอบครัวเฮา ผู้ลางคนก็ได้ดี ผู้ลางคนก็บ่ได้ดี อันนี้มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะเนาะ แอดก็บ่รู้จักแนวสิว่าดอก มันแล้วแต่ดวง จักสิว่าจั่งใด เดี๋ยวคันจั่งใดเดี๋ยว โอ้ 18 นาทีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดสิเฮ็ดคลิปหน้าให้ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าวิถีชีวิตของแอดน่ะ มันเป็นจั่งใด โอ้ย หนาวเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่กับเลวาดอน หนาวค่ะ หนาว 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 แต่ว่าแอดก็สิเว้าให้ฟัง